นี่พัฒนา ต่อยอดต่อกลางต่อหัวต่อหางอันนี้ต่อหางเสร็จพอดี เจอแสงนี่พอดีเลย จะถือว่าวันนี้เป็นวันเกิดของ <laughs> เจ็ดนางฟ้าแล้วก็ Never Right Brother ก็แล้วกัน อืม ก็เดี๋ยวจะคงจะต้องเป็น Never Right Brother Co Ltd พอดีเลยแหละมันมี เจ็ดคนถึงจะตัด ตั้งเป็นบริษัทจำกัดได้ สามคนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดใช่ไหม มหาชนจำกัดค่อยว่าที่หลัง แสงมาพอดีเลยสวยมากไม่รู้มาไง <laughs> อืม โอเล็กทำไปทำมาหางที่ว่า ใช้ลาก ตอนตอนจะติดลมตกหลุมอย่างเงี้ยลากขึ้นเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะ ก็พอดีเลยเนี่ยเป็นวันเกิดพอดีเลย <laughs> หางมันอยู่ตรงนี้นี่